บอกให้กล้องนะครับ
กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราพามาดูรถแข่งในสนามนะครับพอดีไม่ได้เจอ H2 นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับอาจจะมาพามาพูดคุยกับเจ้าของรถนะครับวันนี้เป็น H2 ตัวเจนที่2นะครับ
มี IMU ใช่ไหม
มีจอสี
จอสีด้วย IMU ด้วยผมว่า
แล้วก็ ผมที่ผมฟัง เขารีวิวอ่ะมีเทคโนโลยีซ่อมสีอะไรก็ไม่รู้
ครับ อ๋อ
พวกตัวใหม่
ซ่อมสีเวลามันเป็นรอยแล้วมันตากแดดแล้วซ่อมสีเองอะนะ
ใช่ มัน อันนี้ไม่มี
อ๋อ แต่ผมชอบสีนี้นะสีออกแบบดำโครเมียมหน่อยๆอ่ะ มันลอกไหมพี่แบบนี้เขาพูดกันอ่ะ ยังนะ
ใช่
ได้มาสภาพนี้ไหมหรือว่าพี่ไปแต่งเพิ่ม
แต่อ๋อใส่ของเข้าไปเยอะอยู่
อ๋อ พอบอกราคาได้ไหมครับ
หมายถึงของอะเหรอพี่
ไอ้พวกของ
ที่ผมใส่ไป
ไอ้ของแต่งเราอ่ะ
โหจำไม่ได้พี่มีปลอกแฮนด์อะแล้วก็ กันสะบัด
โอ้
แล้วก็ ที่เหลือจะเป็น ยิบยิบย่อยๆอ่ะพี่ที่
กันสะบัดอ๋อไอ้ของเดิมมันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
คันเร่งเหรอพี่
ของเดิมมันสะบัดเป็นแบบไฟฟ้าใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ
นี่เปลี่ยนเป็นแมนนวล
กันสะบัดไฟฟ้า
บางทีมันก็ไม่ไวเนาะมันสู้ไอ้แมนนวลไม่ได้เวลายกแล้วมันลงมาเนาะ
ใช่ครับ
มีปีกนี่อันนี้ปีกเป็นของแต่งครับพี่ โอ้ได้มาเท่าไหร่ฮะ
ของ RPM มา
ปีก RPM
มาอยู่แล้วติดรถมาเลย
โอ้มาอยู่แล้ว RPM คาร์บอนของเมืองไทยแล้วนะ คาร์บอนแทบเต็มลำเนี่ยไม่ต้องแต่งเลย
ใช่ไม่รู้จะแต่งอะไร
<laughs> อัตรากินน้ำมันเป็นไงบ้างพี่ถ้าไอ้รุ่นก่อนเคยขี่รุ่นไหนมาก่อนเนาะ
ผมเพิ่งขี่ผมเพิ่งมาหัดขี่ ที่นี่อ่ะ
โอ้
ครับ ขี่แถวบ้านไม่กี่รอบเองครับแล้วก็ลงสนามเลย
ผม
ยังไม่คุ้นรถเลย
ได้ไป test drive อยู่มันทรงคล่อมแล้วมันเตี้ยมากผมเคยไป test drive แต่ feel วิ่งมันคล้ายๆกับ ZX6 แต่ตัวมันใหญ่ แค่ขี่วนไม่ได้ขี่รอบอะไรมากหรอกขี่วนวนดูเฉยๆแต่มันรถที่แรงมาก
ครับพี่
เขาเรียกว่ารถปีศาจ <laughs> รถมันแรง
มันมันอยู่พี่ กับ
ลงนี่ขับเองไหมพี่
ขับเอง
เดี๋ยวผมจะรอถ่าย <laughs> ลงอีกทีเมื่อไหร่จะลง
อะไรนะพี่
พี่จะลงทีอีกนานไหมจะลง คิวพี่อะ
อ๋อ อันนี้มันรุ่น7อยู่ใช่ไหมพี่ผมที่11กับ13อ่ะพี่
อ๋อวิ่ง11 วิ อ๋
ลงรุ่นที่11กับรุ่นที่13อ่ะ
อรุ่น13 วิกับ11 วิใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรุ่นไอ street use มือใหม่กับลิง
<laughs>
ไปซ้อมพาวา
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ก็เขาจะแข่งในรุ่นของแบรนด์เดียวกันไหม
ใช่พี่ใช่
อ๋อก็แข่งพวก ZX10 อะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยไง ZX10 ก็โดน ผมเห็น
ผมมาโดน
<laughs>
<laughs> ผมโดนแน่นอน ผมกดไม่ลง
ผมมีคนขับนะ
ครับ
ไอ คนที่ขับนะที่กำลังเปลี่ยนคลัตช์นะไอขับปั้นนะถ้าจะให้ขับให้บอกได้นะเดี๋ยวผมติดต่อให้ ขับฟรีขับฟรี <laughs> เขาขับให้ผมเมื่อกี้เนี่ยเขาขับให้ผมนะ
ขอบคุณครับพี่ อืม
ได้ที่หนึ่งอ่ะ มาแค่สองครั้งไง ขับดีขับดีเขาผ่านมือมาเยอะ
ขอตัวนะพี่ซื้อเบียร์
ได้ ได้ได้ครับ <laughs> หล่อจัดเลย ของแต่งเต็มนะครับได้มาจากร้านเฮียตีบิ๊กไบค์นะทุกคนน่าจะรู้จัก เฮียตีเฮียตี แต่งทั่วมาแล้ว สักวันต้องมีขี่แล้วนะ จะคล่อมไหมเดี๋ยวขอเฮียให้ สวยจริง คาร์บอนของนี่สวยมากเลย ทะเบียน666ครับ สวยจริง ขออนุญาตนะครับ มีไฟ นี่เป็นเจนปี 2017 นะครับดู ของใหม่มีปี 2025 แล้ว แต่โช้คก็ยังเป็นโช้คธรรมดายังไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะ น้ำมันก็เป็นแบบไม่คัดสายเป็นคัดน้ำมันนะ สวยนะโดยรวมก็สวยอะ ถ้าเป็น H2R นะตรงเนี้ย มันจะเป็น ram air สองข้างแต่เป็น H2 ธรรมดา ram air ข้างเดียวนะ โลโก้นะ โลโก้เป็นแบบนี้ของ H2 นะครับ โคตรสุด ยางก็เป็นยางของ Pirelli นะครับสเปคตัว SC ก็เป็น slick แบบที่ใช้แข่งนะ SC เนี่ยเห็นไหม ท่อแบรนด์ไทยนะ JP Racing นะครับ ไทเทเนียม คอท่อน่าจะเป็นสแตนเลสนะคนดู เนี่ย ข้อเสียของปีนี้เขาบอกว่ามันสีมันชอบแตกเป็นขี้เกลือตรงเนี้ย นี่นะครับ พี่เขาบอกว่าอัปเดตมาคือเปลี่ยนจากกระสบัดเป็นไฟฟ้านะเป็นแบบแมนนวลนะอันนี้ก็เป็นของ Öhlins เหมือนเดิมนะคนดู เพราะว่าไฟฟ้ามัน เวลาล้อมันลอยมันลงมามันทำงานไม่ทันนะ เดี๋ยวเราดูนะพี่เขาวิ่งให้ดูนะจะถ่ายคลิปดูอีกทีหนึ่งนะครับ รถคันนี้มาจากสมุทรปราการนะ ถ้าจะดูคลิปตัวใหม่นะครับไปดูในช่องได้นะครับคนดู อันนี้คัดนะของเมมโบนะ สวยมาก พี่ครับติดเครื่องให้ผมฟังหน่อยครับวานให้หน่อยครับจะถ่าย อ๋อ ขอบคุณพี่ครับที่ติดเครื่องให้ฟังนะครับ เสียงท่อนะ เบิ้ลเสียงให้ฟังสักหน่อยหน่อยพี่เบิ้ลให้ฟังสักหน่อยหน่อย
อ๋อพี่ตามสบายเลยเบิ้ลเลย
ขอคำครับ ถ่ายหน่อย โอ้ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูคลิปการขับขี่นะครับจากการลงแดกกันดูนะขอดู มาครับมาดู H2 ครับ Kawasaki H2 นะครับของคลิปที่เรารีวิวไปนะ บอกให้กล้องนะครับ <laughs> เต็มที่พี่ รอจริง มาดูกันครับ คาวาซากิ H2 มอเตอร์ไซค์ supercharge นะ 18.626 นะครับ 18.626 คาวาซากิ H2 นะครับมาลองดูกัน 18.423 นี่เป็นการวิ่งเวลาใกล้เคียง 18 วินะครับคุณดู ไม่ได้วิ่งเวลาที่สุดนะ คาวาซากิ H2 นะคุณดู H2 เว้ย H2 มาดูกัน โอ้ โอ้ว้าวเกียร์ 10.4 ปลายเส้นนะ234นะคนดู <laughs> ดูธรรมดา แค่10นะครับ ตัวตึงของสนาม มาดูเวลากัน โอ้ 10.374 ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ โอเคครับมาดูวันนี้ตัดจบเพียงนี้ก่อนนะครับ